เกี่ยวข้าวพี่น้องเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าว เห็นบ่ <laughs> ได้เกี่ยวแล้วได้เกี่ยวแล้วมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้ได้เกี่ยวแล้วเด้อมื้อนี้นั่น มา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  มาเด้อมาเด้อไผสิมาเกี่ยวข้าวซอย ฝนกำลังหยุดตก พอดีมีแดดออกแน่นิดหน่อยต้นข้าวแห้งพอดี ได้เกี่ยวตอนนี้ประมาณบ่าย สามโมง สามโมงกว่าเนาะ มาเด้อมาเด้อผู้ใดสิมาแบกกระสอบข้าว นางเอก นางเอกนางเอกประจำคณะ <laughs> ตาแล้วเอารถมาขนเขา <laughs> เด้อ เขากล่องน้ำกูบ่ โอ้โอ้ <laughs> อย่าว่ากูที่เรามันบ่ม่วน <laughs> เขากล่องน้ำบ่เขากล่องน้ำบ่ <laughs> มาเด้อมาเด้อผู้ใดสิมาแบกเขาซอย <laughs> ในที่สุดก็ได้เกี่ยว
นางเอกไม่เกี่ยวเขา
นางเอก นางเอกมาเกี่ยวเขา
เกี่ยวเขาเม
โอ้บ่มีให้มันอยู่ที่ฝนตกเอากระดอกกระเดียเนาะ สอง สองไห้ สองไห้สองไห้เนี่ยหมู่เพิ่น กะประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบขึ้น
ประมาณนั้นละ
ประมาณนั้นละ
ขาดว่า
เออ
ปีกายยังไงเนาะปีกายโมงามซ้ำนี่ซ้ำได้
มาเด้อมาเด้อผู้ใดสิมาแบกเขาซอย แบกกระสอบเขา
เอาไก่มานำอุ้มไก่มาสิต้มสู้กิน
อุ้มไก่มานำสิต้มสู่กิน ใส่ผักอีตูก็ยังไข่ก็ใส่ผักสะแยะอยู่ ยังไปเบิ่งรถ ยังไปเบิ่งรถ มาลุ้นกันพี่น้องว่าสองไห้นี่สิได้จักสอบ หมู่เพิ่นว่าสองไห้ประมาณห้าสิบสอบขึ้นว่าซั่น พี่กายนี่ขี้หลายกว่านี้นะก็ยังได้อยู่ ปีนี้สิบ่ได้บ่เนาะ มาเด้อกระโดน กระโดนมาเอาเฟืองไปให้งัว ให้เสียเฟืองไปให้งัวมาเอาเด้อ มากวดเอานี่ใหม่ๆสดๆนี่ เสียงรถเกี่ยวเขา คนขับรถก็รูปหล่อเด้ คนขับรถก็รูปหล่อเด้นั่น ขับรถเกี่ยว โอน โอน
ปุ๋ยดีขนาดเลยไง
มุนแอบแฮบเนี่ย
เออเป็นปุ๋ยดีเลยมันมีหน้ามาในรถแล่นเหยียบอีกรอบนึงนี่
เออ
เป็นปุ๋ยอุ้ยนกหลายค่ะ
พออีเปตัวมาสิมากวดเอาอยู่เฟืองสดๆ กวดเอาไปให้งัว
เอาให้มันกินเลยเป็นบ่
แมนแมน
โอ้ ไหวดีแล้วเนาะ
มาลุ้นกันพี่น้องว่าสิได้จักกระสอบ
เจ้าตัว
ข้าวเจ้า
เจ้าบ่
เอาสิย่างไปใส่ สิย่างไปใส่
เอาหน้าไปไว้รถ ก็ไปแล้วค่ะ
บ่ไปนั่งถ่ายอยู่เถียงสิบ่ใครกลัวบ่ ย่างไปเถียงพี่น้อง อันซ่อนห่วงเขาเขาเจ้า อันซ่อนห่วงเขาเขาเจ้า
ตอนนี้มันบ่งามเด้
แมนหญ้าหลาย
เออบานี้เขาจะมาตัดออก
เออ
ตัดแล้วบาเขาจะก็เอาปุ๋ยใส่บางทีขึ้นมามีแต่ตะเขาบานี้หญ้าจะไปใส่
เออ พุ่นน่ะห่วงเขา บ่มีหญ้า
ตอนนั้นมันบ่เห็นหอดต้นเขาเลยบ่มีหอดเขา
แต่กี้มีแต่หญ้า
ได้ผลจะได้สำหรับหญ้า
เอออันซ่อนห่วงมันน่ะนะ ลัดจังได ลัด เออ เดี๋ยวเพิ่นก็โง่มา มาลุ้นกันมาลุ้นกัน ฝน ฝนกะสิมาเพราะฝนพุ่น <laughs> ฝนกะสิมาเพราะฝน <laughs> ฝนกะสิมาเพราะฝน <laughs> มาหยาดหยาดฝนเกี่ยวเขาพี่น้องเอ้ย ฝน เขาโอ้ยอ่อนซ่อนห่วงเขาเขาเจ้า
ไปก่อนไปบ้านไปซ้ำเกี่ยวแล้วก็กูไม่ได้แบกแค่กระสอบเขาไปยกแค่พนะ แล้วก็เขาอยู่ข้างเก่าอีก
<laughs>
อาจารย์นี้ไปพอดีพอดียกกระสอบ แน่ละปีนี้ขึ้นมา
<laughs> มาลุ้นมาลุ้นพี่น้องมาลุ้นฝนก็สิมาพ่อฝนพุ่นนะ
ท่านสาวท่านสาวโก้ไหว
เกี่ยวแล้วบ่บูเขานี่ให้แล้วซะก่อนเด้อ แต่ว่าก็แดดอยู่เด้แดดเพราะแอมแซมนี่ เห็นแล้วถ่ายไปแล้ว
ผมอยู่ไกลให้เดี๋ยวโยนแล้วฝน
พุ่นนะ เออ
โยนแล้วฝนโยนแล้วฝนใช่ไหม
พุ่นนะ
เขาสีแดง
พุ่นนะฝนฝน <laughs> พุ่นนะฝนพุ่นนะฝนก็สิมาเพราะฝนมาเขาก็สิลงเกี่ยว
ไปดิ
ญาติกันกับฝนเนาะพี่น้องโอ้ย
อย่าสอนน้ำเผือกสิ
เจะมันยากยากคักเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
น้ำเผือก
มาเด้อมาเด้อผู้ใดสิมาแบกข้าว เอิ้นไผบ่เอิ้นดอกเอิ้นกระโดนมาเอาเฟืองกระโดนมาเอาเฟืองไปให้งัว พี่น่ะ เฟืองใหม่ๆนี่
โอ้โหแล้วเขาแดง